สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับพี่ๆก็สำหรับที่นี้เป็นคลิปแรกนะครับของงวดประจำวันที่30นะครับเดือน3 2565นะครับเป็นสูตรเม็ดเดียวชุด4ตัวแล้วก็6ตัวนะครับผมแต่ละพื้นที่ก็เล่นไม่เหมือนกันนะครับผม สำหรับแนวทางของในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องในช่องทางในแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับก็มาในเลขล่างชุด6ตัวนะครับผมเน้นให้นะครับ ก็มี5คู่เนาะ21 27 23 28 29นะครับแต่ว่าที่ผมเน้นบอกว่าให้กลับก็คือ21กับ29นะครับพี่ๆเพราะว่ามีพี่ FC มาคอมเมนต์ว่าอยากให้แอดเนาะอยากให้แอดเน้นให้หน่อยว่าตัวไหน สมควรกลับหรือไม่กลับนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมก็เน้นให้21กับ29เนาะก็มาเข้า1221นะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับตัวเด่นผมก็ให้2กับ1เนาะก็มาตัวนี้เลยนะครับเลขล่าง ชุด6ตัวนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับส่วนแนวทางเลขชุด4ตัวต้องกราบขอโทษพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมให้แนวทางก็เป็นเลขชุด4ตัวแล้วก็6ตัวนะครับผมบางพื้นที่อาจจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แต่มีพี่ๆ FC บางท่านเนาะก็คอมเมนต์มาว่าแต่ผมยังไม่เข้าใจนะครับพี่ๆเลขล่าง ไม่ใช่เลขล่างหรือแนวทางไหนไม่รู้เขาบอกว่า เขาถูก28นะครับผมเลยไม่แน่ใจว่าเลขล่างชุด5ตัวหรือว่าเลขบนชุด5ตัวนะครับ เนี่ย อันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับถ้าเกิดมีพี่ๆ FC ท่านใดรู้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกแอดหน่อยนะครับผมเนาะ28นะครับพี่ๆ28นะครับเขาบอกว่าเขาถูกในเลขชุด5ตัวแต่ว่าผมงงนะครับพี่ๆ เนาะผมก็ไม่ได้ถามเขาต่อนะครับก็ถ้าใครรู้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับรับชมแล้วตัวเลขถูกใจค่อยตามนะครับตัวเลขไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับพี่ๆไม่ต้องเชื่อผมทุกตัวนะครับเพราะว่าแนวทางมีหลุดมีเข้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับปากกาอาจจะดูแปลกๆสีเนาะเพราะว่าปากกาสีน้ำเงินผมหมดนะครับพี่ๆว่าจะซื้อหลายรอบแล้วก็ลืมตลอดนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับวันนี้ผมให้ไปที่ ตัวเด่นผมให้ไปที่2นะครับผมยังติด2ไว้นะครับแต่ผมชอบตัวนี้นะครับพี่ๆ เด่น2แล้วก็เด่น8นะครับผมให้วิ่งรูดนะครับ ไปที่8นะครับพี่ๆนะครับ วิ่งรูดไปที่8แต่ว่าผมยังชอบ2นะครับ เพราะว่า2นี่เขาไหลดีจริงๆนะครับ ไม่มาเลขชุด6ตัวก็มาในเลขชุด4ตัวนะครับผม ก็8ก็จะมีนะครับสายวิ่งสายรูดก็จะมี80 81 82 83 84นะครับผม แล้วก็85 86 87 88แล้วก็89นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม สลับนะครับสำหรับสูตรผมในความคิดผมนะครับผมคิดว่าแนวทางหวยรัฐบาลลาวในงวดเนี้ยเหมือนว่าเขาชอบแบบ ออกตัวคล้ายๆตัวเดิมนะครับพี่ๆเนาะผมคิดว่าอาจจะมี8นะครับแต่คือเราไม่รู้ว่ามันจะเป็น8อะไรแค่นั้นนะครับ สำหรับ8ในงวดนี้ที่ผมชอบนะครับที่ ผมไปวิเคราะห์มาแล้วในตัวเด่นนะครับ สำหรับเด่น8ก็ผมจะให้ไป5คู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆเนาะก็อาจจะดูเยอะไปก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบคู่ไหนค่อยตามนะครับไม่ชอบไม่ต้องตามนะครับพี่ๆ สำหรับที่ผมชอบก็จะมี82นะครับ89 84 83แล้วก็อีกคู่นะครับอีกคู่ผมให้ไปที่87นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้เลย82 83 84 87แล้วก็89นะครับ สำหรับในเลขชุด3ตัวนะครับชุด3ตัว ในงวดนี้เหรอครับชุด3ตัว4จะมาอีกไหมนะครับ4จะไหลไหม นะครับ4จะไหลหรือเปล่า ผมให้ไปที่ ผมให้ไปที่4ก็แล้วกันนะครับพี่ๆผมให้ไปที่4ก็แล้วกันหลักร้อยนะครับ ผมชอบ4กับ5แต่ว่าผมเลือก4ก็แล้วกันนะครับผมก็จะเป็น4 8 9นะครับ4 8 2นะครับผม นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับ4 8 9แล้วก็4 8 2นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ที่จะเน้นให้ PPFC น่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าผมจะเน้นตัวไหนที่ให้กลับนะครับ ก็ ตัวนี้เลยนะครับ82 28แล้วก็8998นะครับ2ตัวนี้นะครับที่ผมเน้นให้ก็คือถ้าใครชอบตามผมนะครับก็ กลับได้นะครับเพราะว่ามีพี่ FC เนาะบางท่านอยากให้เน้นให้ตัวที่ให้กลับอยากให้กลับนะครับเนาะก็ย้ำนะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับพี่ๆ ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับ ส่วน3ตัวที่ผมชอบ ชอบทั้ง2คู่เลยนะครับพี่ๆผมให้ไปที่482ก็แล้วกันนะครับ482ก็แล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสลับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมถ้าใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็สลับบางท่านเนาะที่เข้ามารับชมอาจจะฟังผมไม่จบนะครับฟังผมไม่จบก็คือ ผมอาจจะให้ไป10คู่ก็จริงนะครับ10คู่ก็คือผมให้ไปสลับพี่ๆสายวิ่งสายรูดก็คือถ้าใครชอบ8นะครับก็คือรูด80ถึง89นะครับ ถ้าใครชอบเด่น2นะครับก็รูด2 20ถึง29นะครับประมาณนี้นะครับก็จะมี10คู่นะครับพี่ๆแต่ที่ตัวเด็ดตัวเน้นนะครับผมก็จะเน้นให้แบบนี้นะครับก็จะประมาณ5คู่ นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ตามนะครับแต่ว่าพี่ๆ FC บางท่านก็อาจจะดูไม่จบนะครับดูก็คือเหมือนว่าดูผมเขียนไป10คู่ แล้วก็ไม่ได้ดูตัวที่ผมเน้นให้ประมาณนี้นะครับอันที่จริงก็คือผมจะเน้นให้ประมาณนี้นะครับพี่ๆนะครับถ้าเกิดออกนอกเหนือจากนี้ผมก็จะบอกว่าเข้าแค่สำหรับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับตัวที่ผมเน้นไม่เข้านะครับผมก็จะพูดประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะก็เข้าใจกันนะครับผมถ้าแนวทางไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับถ้าแนวทางเข้าเราก็บอกว่าเข้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆเพื่อนๆ FC มากๆนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเห็นยอดไลค์ยอดวิวแล้วนะครับผมก็มีกำลังใจทำคลิปดีๆฝากพี่ๆทุกๆคนนะครับผมผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับงวดนี้อาจจะมาในเลขชุด4ตัว งวดหน้าอาจจะมาในเลขชุด6ตัวนะครับก็แบ่งๆกันนะครับนะพี่ๆเนาะก็ในใจก็อยากให้มาทั้ง ทั้งเลข 4 ตัวแล้วก็ 6 ตัวนะครับแต่ส่วนมากอยากให้มาในเลขชุด 4 ตัวดีกว่าเลขบนเนาะนะครับพี่ๆ FC จะได้มีโชคกันทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ